ก็ผม
เมื่อกี้นะครับทางทีมงานบอกว่าให้สุภาพสตรีแล้วก็เด็กไปก่อนนะครับ นี้เราสุภาพบุรุษเราก็ยืนรอไปก่อนนี่สภาพข้างหลังผมนะ เนาะ ผู้หญิงแล้วก็เด็กไปก่อนนะครับได้ก่อน
อ๋อผู้หญิงกับเด็กไปก่อน
ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่คิวที่ประมาณ 2,000 เนาะ ผมคร่าวๆเนาะ ยังเหลืออีก 8,000 นะครับใครยังไม่มาก็รีบมา <laughs> นะเช้าอดหมดไม่รู้นะ นี่นะครับเป็นบริเวณพิธีนะครับ ที่ พี่ใหญ่เขาจะทำ พิพิธภัณฑ์นะครับ ทีแรกผมก็ตกใจว่าจะมาจอดรถได้ยังไงวะตรงนี้มันเละนะ
พิพิธภัณฑ์เข้าชมนะเนี่ย
ที่จริงด้านข้างวัดจะมีที่จอดนะครับ
เป็นศูนย์พระเครื่อง
ไหน
เป็นที่สนามของโรงเรียน
เนี่ยลูก
เนี่ยที่เขาจะสร้าง
อ๋อ
นี่ฮะเราจะจอดรถด้านข้างวัดนี่นะครับ
ใหญ่นะจอดนะ
อ๋อ
เขาจะสร้างไว้แบบให้คนมาเที่ยวมาชมได้อะไรเงี้ย
สุภาพสตรีไปก่อนครับสุภาพสตรีและเด็ก นะ ได้ก่อนนะครับเด็กและสตรีได้ก่อน
พิธีปลูกพิธีไอ้เนี่ยต่อเสาเข็มเสาเอกเสาเข็ม
เดินครับเดินไปเรื่อยๆนะครับ
เฮ้ย เยอะครั้งเรา
เราเดินไปเรื่อยๆนะคิวก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับ
ฮะ
มาครับตอนนี้ก็เวลา
ผู้หญิง เรานี่เดินไปใหญ่เลย
ประมาณ 7 โมงนะครับ7 โมงก็ยังได้อยู่นะครับคิวผมประมาณ 2,000 นะได้อีกประมาณ 8,000 ได้อยู่นะครับ ก็รีบการมาสาธุชนนะครับคนที่
ยกเสาเอกนะพิธีบวงสรวงยกเสาเอกนี่
อยากได้พระสมเด็จไว้ครอบครองนะครับก็ต้องรีบมานะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวต่อเรื่อยๆนะครับ
วันนี้
ก็ 15 นาทีผ่านไปนะครับก็
ถ่ายลงเฟซเลย
ดูคนทั้งหลังมั่งนะ
โอ้เยอะขนาดไหนดู
ดูคนทั้งหลัง โอ้โหมาแล้วครับยาวเลยเป็นพันแล้วนะแป๊บเดียวเองนะครับ
เออถ่ายไหม แบบเดียว
ถือว่า สาธุชนนะครับ นะสาธุชน คนมีใจรักพระสมเด็จนะครับก็มากันเยอะ <laughs> วันนี้ ครับข้างหน้าก็รอต่อไปนะครับ นี่ก็จะเป็น กลุ่มคนที่มา รับแจกพระนะครับนี่เลยครับ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้นะ เนาะ
โอ้เด็กวัดเสื้อเด็กวัดมาเต็มเลย
ทีมไหนก็ไม่รู้เนี่ย ทีมเด็กวัดเหรอครับเนี่ยโอ้โห
โอ้มีเสื้อแบบเป็นทีมเลยอะ
เสี่ยงโชคด้วย เสี่ยงโชคกันนะ
อืม
ใช่ไหม
ฝนมาแล้วพี่น้อง
เนี่ยเราจอดอยู่นี่ใช่ไหม
<laughs> ฝนมาแล้วครับตอนนี้
ไม่มีทางออกเลย ถอยหน้าเดินหน้าออกไม่ได้เลย
นะนี่ก็ที่จอดรถนะครับตอนนี้รถ
ไม่ได้เลยใช่ไหมไม่เป็นไรนะลูก
เริ่ม
เราไม่
ต้อง
เต็มแล้ว
ได้รีบ
รอเขา
โอ้ยาวกว่าเดิมไหมครับตอนนี้แถวดูสิ
ต้องรอขยับถึงออกได้ครับ
นะ ตอนนี้ก็
อ่า
7:20 นะครับแหมเรามาอยู่นี้ก็ประมาณ1 ชั่วโมงนะ
เข้ามาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับสาธุชนนะครับก็ยังหลั่งไหลกันมานะครับจนตอนนี้ไม่มีที่จอดแล้ว
อืม
มีที่จอดแล้วตอนนี้ ฝนก็ลงมาอีก
นี่ขนาดผม
นะก็ถือว่าเป็นนิมิตที่ดีนะครับร่มเย็นนะ
มาตอนนั้นผมมายังไม่มีรถเลยโอ้โหมาปุ๊บ
ครับ ไม่ร้อนนะครับ
มาแป๊บเดียวปุ๊บเลย